การยึดตรึงกระดูกด้วยวิธี IM Pinning แบบ retrograde technique นะครับ เลือก pin ที่มีขนาด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโพรงกระดูกนะครับ ความยาวเท่ากัน สอง ชิ้นนะครับ นำ pin นะครับ ประกอบเข้ากับ power drill นะครับ แล้วก็ใช้ bone holding forceps จับบริเวณ proximal fragment ให้มั่นคงนะครับ ใส่ pin นะครับจากด้าน distal segment นะครับ จนกระทั่งปลาย pin นะครับโผล่บริเวณ proximal segment นะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ pin โผล่มาจะเป็น trochanteric fossa นะครับ เมื่อปลาย pin โผล่ออกมาบริเวณนี้นะครับ เราก็จะทำการถอน pin นะครับ กลับออกไปนะครับ ในระหว่างที่ทำงานบนตัวสัตว์จริงจะต้องมีการหยดน้ำเกลือเพื่อระบายความร้อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ถอด pin นะครับ จากเดิมที่เราเอาปลายแหลมเนี่ยแทงเข้าไปในโพรงกระดูกเราก็จะกลับด้านนะครับ เอาปลายแหลมนะครับมายึดที่ power drill นะครับ แล้วก็ใช้ปลายป้านเนี่ย ใส่เข้าไปในโพรงกระดูกแทนนะครับ การแทง pin หรือใส่ pin เข้าไปในโพรงกระดูกเนี่ยก็จะไปตามแนวเดิมนะครับที่เราเคยเจาะรูไว้นะครับ เมื่อโผล่ออกมาบริเวณ proximal segment นะครับ ปลาย pin ที่เป็นปลายป้านเนี่ยก็จะค่อยๆเคลื่อนออกไปนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปจนชิดผิวหนัง เมื่อปลาย pin โผล่ทะลุผิวหนังออกมานะครับ เราก็จะใช้ใบมีดเนี่ย stab เพื่อให้ปลาย pin โผล่ออกมา แล้วก็ใช้ power drill นะครับไปจับยึดทางด้านปลายป้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการถอน pin นะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ จนกระทั่งปลาย pin ส่วนที่เป็นปลายแหลมนะครับ มัน อยู่ในระดับเดียวกับ fracture line นะครับ ในระหว่างนี้ก็ถ้าเป็นสัตว์จริงก็จะมีการหยดน้ำเกลือไปด้วยนะครับ เพื่อระบายความร้อน เมื่อได้ระดับที่ต้องการนะครับ เราก็ใช้ bone holding forceps จับบริเวณ distal fragment นะครับ reduction กระดูกให้ อยู่ในตำแหน่งที่ปกตินะครับ แล้วก็ใส่ปลาย pin นะครับ ผ่าน fracture line นะครับ เข้าไปที่โพรงกระดูกของ distal fragment นะครับ ดัน pin ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงบริเวณ distal metaphysis นะครับ ใช้ reference pin นะครับ มาเปรียบเทียบดูว่าปลาย pin เราได้ระดับที่เหมาะสมหรือยังนะครับ เมื่อ ได้ระดับปลาย pin ที่เหมาะสมแล้วนะครับ ก็จะทำการตัดปลาย pin นะครับ ให้ชิดนะครับ ส่วนของผิวกระดูกที่เราใส่ pin ไว้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ การใส่ IM pin แบบ retrograde technique